ลดความเสี่ยงเส้นเลือดหัวใจอุดตัน จุดแข็งอยู่ที่ตับ จุดอ่อนนะครับอยู่ที่หัวใจ เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจของคุณมีความเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงความยืดหยุ่นและการไหลเวียนเลือดไม่ดี ก็คือไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูง อนุมูลอิสระในร่างกาย เกล็ดเลือด ลิ่มเลือดอุดตัน เป็นเพราะคุณทานขนมหวานมาก จะไม่ดีต่อสุขภาพ และอาจส่งผลให้ร่างพัง แถมเพิ่มไขมันอุดตันในเส้นเลือด และภูมิต้านทานก็พังไปด้วย แต่เวลาที่เห็นขนมหวานแล้วก็มันก็อยากกินนะ ขอแนะนำตัวช่วยคือสารสกัดอินเดียนกูสเบอร์รี่หรือมะขามป้อมอินเดีย จัดเป็นพืชทางการแพทย์ที่มีความสำคัญต่อชีวิต และมีประวัติการใช้ในทางอายุรเวทเพื่อปรับสมดุลน้ำตาลและไขมันในเลือดมานานกว่า 3,000 ปี ในตำนานของอินเดียโบราณกล่าวว่ามะขามป้อมอินเดียเป็นพืชชนิดแรกในจักรวาล จึงมีการนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพ อินเดียนกูสเบอร์รี่มีหน้าที่เพื่อเสริมการทำงาน ระบบอินซูลิน ปรับสมดุลร่างกายและลดสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดในกระบวนการเผาผลาญอาหาร กลุ่มแป้ง น้ำตาล รวมถึงไขมันด้วย โดยปัจจุบันมีการนำผลอินเดียนกูสเบอร์รี่สายพันธุ์ดั้งเดิมที่ปลูกในประเทศอินเดียมาสกัดด้วยน้ำ 100% จากผลสด 20 ส่วน จนได้สารสกัดเข้มข้นเพียง 1 ส่วน โดยกระบวนการพิเศษ ซึ่งสารสกัดได้รับการจดสิทธิบัตรถึง 8 ฉบับ จึงช่วยส่งเสริมสุขภาพดีร่างกายไม่พังเร็ว จากผลการวิจัยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด ระดับน้ำตาลหลังทานอาหารลดลงสูงสุดถึง 22% ภายใน 2 ชั่วโมง ลดระดับน้ำตาลสะสม ค่าน้ำตาลสะสม เฮโมโกลบิน A1C ลดลงสูงสุดใน 1 เดือน 15% ถ้าคุณยังต้องกินน้ำตาลอยู่ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยตัดหวานตัดมันต่อชีวิต สารสกัดอินเดียนกูสเบอร์รี่หรือมะขามป้อมอินเดีย เรามาดูวิธีการรับประทานกัน สวัสดีครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะเป็นการ แนะนำ igberry ตัดหวานตัดมันซึ่งมีคุณสมบัติตามที่ได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วเนี่ย igberry เจ้าซองมันแบบเนี้ยเราก็ ตัดซองไว้แล้วแล้วก็ เอามาผสมน้ำ ผสมน้ำอุ่นแล้วก็ชง โอ้ แก้วโมไปหน่อยนะครับซึ่ง จะใช้ดื่ม หลังอาหารเช้าแล้วก็ หลังอาหารเย็นนะครับ ดื่มแบบเกาหลีเลยไม่ได้ ยกแก้ว ต่อหน้าผู้ใหญ่ทีนี้ เมื่อทานไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรตัดหวานตัดมันแล้วมันก็จะช่วยลด ระดับน้ำตาลสะสมในเลือดซึ่ง ก็จะต้องใช้เวลา พบหมอ อีกครั้งหนึ่งก็เดือนมิถุนาสำหรับเพื่อนๆถ้า อยากจะลองทานเลยก็ดูที่ข้างใต้วิดีโอนี้ ได้นะครับว่าจะมีวิธีสั่งซื้ออย่างไร สำหรับความประทับใจก็คือ ทานแล้วมันอร่อยนะครับ ก็ ติดตาม ชมวิดีโออื่นๆได้ก็กดที่ลิงก์โปรไฟล์ใน TikTok เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ